ต่อไปนะคะเรามาดูในแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสอง แบบฝึกหัดที่ สี่ ข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมาย น้อยกว่า หรือมากกว่า ลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเปรียบเทียบไปทีละคู่นะคะ คู่ที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เทียบกับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นักเรียนควรที่จะใส่เครื่องหมายอะไรคะ อ่า เราก็จะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เพราะ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก น้อยกว่า สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อไปคู่ที่สอง นักเรียนก็เปรียบเทียบ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เทียบกับ สองพันสี่สิบเจ็ด ใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ เพราะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มากกว่า สองพันสี่สิบเจ็ด ต่อไปข้อสองใหญ่นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสี่ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงในกระถางให้ถูกต้อง อ่า เขากำหนดมาให้นะคะคือ สองพันห้าสิบสาม มากกว่า นักเรียนก็หาตัวเลขที่เขากำหนดให้นะคะ มาใส่ จะเลือกอะไรมาใส่ดีคะ ระหว่าง หนึ่ง สองพันสามสิบห้า ต่อไป สองพันห้าร้อยสามสิบ และ สองพันห้าร้อยสาม เลือกอะไรมาใส่ดีคะ อ่า สองพันสามสิบห้า นั่นเอง ดูตัวอย่างข้อสองค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มากกว่า อ่า เราจะเลือกจำนวนอะไรลงมาใส่ในกระถางดีคะ ระหว่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบเก้า และ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเอ็ด เลือกอะไรมาใส่ในกระถางคะ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ แล้วส่งงานให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ